ไก่หลงดงโอ้คือซื้อมวนเนาะ <laughs> เป็นตาเนื้อดีเด้อ มีข้าวเหนียวนำบ่พี่
มีค่ะ
เอาข้าวเหนียวด้วยเอาเอามา แถวนี้แหละ
เอาตัวหนึ่งค่ะ
ไก่หลงดง มันต้องมันต้องใส่น้ำจิ้มบ่
นี่ครับน้ำจิ้มตัวนี้ครับ น้ำจิ้มก็รสเด็ด
เนาะน้ำจิ้มบ่ ไก่หลงดง
เท่าไหร่จ้า
ข้าวเหนียวสิบบาท
รับแขกอย่างเดียวว่าน้อง
อืม จากอำเภอหนองเรือมีข้าวปุ้นหลงดง
ข้าวปุ้นบีบสดหลงดงครับ
โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวไหมวะครับผม
จ้าข้าวเหนียวไหมจ้าฮ้อนๆจ้า
เออเอาสิบบาทเอาสิบบาท ใส่ถุงใหญ่เล่นบ่ <laughs>
นี่จ้ะถุงถุงใหญ่ก็มีได้ใหญ่กว่านี้
โอ้ มานี่บ่ไก่ลงดงอะ
ไก่ลงดง
ต้องสับบ่
ต้องสับครับ
เออมีสับบ่เขาสับบ่ สับสัก เอาสักสี่ สับมาเลยครับสับมาเลย มันมันใหญ่ไปนะ <laughs> ตัวสุดท้ายติเนี่ย
ว่าครับ
<laughs> นึกว่าหมดโอ้ ซึ่งเดี๋ยวนะเด้อขอท้ายเด้อสักตัวเลยสี่ตัว โอ้ไก่หลงดง แซ่บๆจากหนองเรือ
ใหม่ครับเมนูใหม่ของหนองเรือครับ
มันมันต่างกับแต่ไก่หนึ่งแบบเดสนะ
ก็คือว่านี่มันสิหนึ่งสมุนไพรห้าชนิดครับไก่หนึ่งก็คือว่ารสรสชาติจากกินมันสิต่างกับตัวนี้ครับ
กินต่างกันสมุนไพรหาชนิด
ครับ ครับ
มันก็คือไก่หนึ่งอะเนาะ
ครับไก่หนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องเขาต้องหนึ่งผักเขาต้องมาข้ามคืนพร้อมครับ
<laughs> เออ มักขามขึ้นอีก
ครับ
ไก่บ้านบ่
ไก่บ้านครับไก่บ้านตอนครับ
ไก่บ้านตนเลี้ยงเอง
บอกครับจากฟาร์มนะครับ
จากฟาร์มโอเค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  ขอบคุณมากครับเอามาหนึ่งตัว